วันที่ 21 ตุลาคม 2564 เครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์ ได้มาดำเนินการ ขุดลอก วัชพืชและผักตบชวาที่บริเวณ ของญี่ปุ่นเหนือประตูน้ำใต้วัดช่องลม เพื่อ เร่งระบายน้ำลงคลองญี่ปุ่นเหนือ เพื่อนำน้ำที่ท่วมขังอยู่ ทุ่งผักไห่ ระบายสู่ทุ่งเจ้าเจ็ด จากนั้น จะระบายสู่คลองพระยาบรรลือ ลงทุ่งพระยาบรรลือ ซึ่งในขณะนี้รับน้ำน้อยมาก ก็ขอฝากวอนผู้มีอำนาจ ช่วย เปิดประตู คลองญี่ปุ่นใต้เพื่อช่วยรับน้ำแทนพวกเราชาวอำเภอบางปะมาและชาวอำเภอสองพี่น้องที่เดือดร้อนกันแสนสาหัส วันนี้ บ้าน น้ำท่วมพื้นชั้นหนึ่งห้องน้ำเข้าไม่ได้ และหลายสิ่งหลายอย่างถนนสาย รองท่วมหมดแล้วถนนสายหลักกำลังจะท่วม ฝาก ผู้มีอำนาจและ ฝาก กรมชลประทานช่วยเร่งพิจารณาด้วยครับ ปัญหา ยังมีอีกหลายอย่าง ในขณะนี้ทราบว่าน้ำที่เขื่อนกระเสียวที่ล้นสปริงเวย์มีมวลน้ำจำนวนมาก ซึ่งกำลังไหลหลากลงมาสู่อำเภอเมืองอำเภอบางม้าอำเภอสองพี่น้อง ยังคณานับไม่ได้ แล้วณวันนี้ทุ่งบางปะม้าฝั่งตะวันออกได้รับน้ำแทน ชาวกรุงเทพและปริมณฑลไว้เต็มแล้วนะครับหลังจากนี้อีก3 ถึง 7 วันสถานการณ์น้ำในจังหวัดสุพรรณบุรีจะหนักหนา มากๆครับ ขอ เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านครับชาวสุพรรณสู้ไปด้วยกันครับ